คงไม่มีใครนะครับที่จะไม่รู้จักเกมนี้นะครับ เมื่อคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตตอนใช้ Google Chrome คุณก็จะได้เล่นเกมนี้สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Porto กันอีกเช่นเคย และวันนี้นะครับ ผมก็จะพาไปดูอัปเดตใหม่ของเกมไม่มีอินเทอร์เน็ตกันนะครับ โอเคจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูเลย คือเกมนี้บอกก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เคยเล่นถ้ามีคนเคยเล่นอยู่แล้วแหละ ถ้าใครไม่เคยเล่นนะคะ คือเกมเนี้ย มันจะให้เราเล่นเพื่อฆ่าเวลาคือ Google Chrome มันไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็จะต้องพาไดโนเสาร์เนี่ยกระโดดข้ามกระบองเพชรนะครับ แต่มันมีอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือ คบเพลิงนั่นเองนะครับ คบเพลิงคืออะไรคบเพลิงก็คืออันนี้ครับ ถ้าเราเก็บคบเพลิงเราก็จะเปลี่ยนร่าง เพิ่งรู้นะครับเนี่ย แล้วแต่ละร่างเนี่ยมันมีหลายร่างนะ มีร่างเยอะมาก จากที่ผมดูเนี่ยหลักๆก็จะมีว่ายน้ำนักโต้คลื่นนัก คนนั้นชื่ออะไรนะนักวิ่งใช่ไหม แล้วก็เบบีแล้วก็ ลืม โอเคนะครับ คือมันก็มีหลายร่างมากเลยนะครับ แต่ละร่างเนี่ยการเล่นมันก็เหมือนกันหมดแหละ เหมือนกับแบบหลักแหละ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็แค่ ออกแล้วเข้าใหม่นะครับ โอเคเราจะ search เว็บอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเริ่มใหม่ แล้วเราก็จะมีสิทธิ์เก็บคบเพลิงนะครับ คบเพลิงจะมาพูดอันแรกๆหน่อยนะ เดี๋ยวทำไมอันนี้มัน รอก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับคบเพลิงเนี่ยมันก็จะมาอันแรกๆเลยนะนี่ อย่างอันนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นนักโต้คลื่นนะครับผมนะ คือการหลบแต่ละอย่างของแต่ละเกมของแต่ละร่างเนี่ย คือมันก็จะหลบแต่ละอย่างอันนี้หลบฉลามนะครับ อันนี้เป็นหูฉลามนะหรืออะไรนะพูดผิด คือถ้าเราเก็บคบเพลิงแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนร่างแล้วก็เปลี่ยนถาวรด้วยนะ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีกอัปเดตหนึ่งคือถ้าสมมติทุกร่างนะอันนี้บอกสำหรับทุกร่าง คือถ้าสมมติว่าเราชนเนี่ย เราจะมีเหรียญทองเห็นไหมเหรียญทองที่คอของไดโนเสาร์อะนะครับผมจะพาไปดูทุกร่างเลยนะครับ ต่อไปคิดว่าผมจะได้ร่างอะไรครับผม นะ อันนี้คบเพลิงมาอันที่สองเลย ส่วนอันนี้ได้เป็นเบบีผมบอกเลยเบบีเล่นยากสุด คือมันเดินช้าไง คือมันเดินอย่างช้าเลย แล้วคือที่เรากระโดดอันตั้งใหญ่ ที่เรากระโดดนะมันอันตั้งใหญ่ดูอย่างของครั้งที่แล้วกระบองเพชรดูเดินช้าช้า โอ้โห เบบีอะบอกเลยเล่นยากสุดแต่ก็มีโอกาสได้นะถ้าเราเก็บคบเพลิงเนี่ยเอาแล้วชนทำไมเนี่ยพูดมาก นะคะผมจะลอกผ่าน ผู้ชมครับคิดว่าผมจะได้100คะแนนโดยเบบีมั้ยเอ้ยเราจะมาทำอะไรกันเนี่ยอ๋อใช่เรากำลังจะมาตามหากัน นะครับผม อันนี้อันที่สองเลยแฮะ อุ้ยอันนี้เป็นนักขี่ม้านะครับอันนี้หายากมากเลยนะบอกเลย นักขี่ม้า เพราะมันวิ่งเร็วไง เพราะมันเป็นม้าแล้วก็วิ่งเร็วแล้วดูที่เราต้องกระโดดข้ามสิครับ เล็กนิดเดียวบางกว่ากระบองเพชรอีกถ้าใครไม่รู้ว่ากระบองเพชรเป็นยังไงอย่าลืมไปเล่นเกมนี้กันด้วยนะครับ คือเกมนี้คือมันเล่นยังไงโหลดยังไงก็ ไม่ต้องโหลดหรอกครับแค่ปิด Wi-Fi แล้วก็เข้า Google Chrome แค่นั้นแหละเราก็ได้เล่นเกมนี้แล้วโอเค ผมจะลองทำคะแนนให้ถึง200แล้วกันโอเคไม่ต้องถึงหรอก เพราะผมจะตามหานักวิ่ง นะครับ นักวิ่งมีครั้งนึงผมเจอนักวิ่งบ่อยมาก ซึ่งนักวิ่งมันก็ดีอยู่แหละแต่มันก็ไม่เร็วเท่าม้า นะครับผม มาอีกแล้ว ถ้าเราไม่ชอบอ่ะเราก็แค่เปลี่ยนนะครับแต่ผมชอบว่ายน้ำนะ ไม่หมายถึงในชีวิตจริงก็ชอบแหละแต่ว่า คือ ทำไมมันได้นักขี่ม้าบ่อยจังอ่ะเฮ้ยผมดวงดีมากเลยเนี่ย นักขี่ม้ามันหายากนะผู้ชม ใครเจอนักขี่ม้าอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะอย่าลืมมาเม้นบอกกันด้วยนะครับนะ โอ้โห ติดหาง โอเค ลองมาแปลงร่าง เดี๋ยวมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมเจอตัวหายากบ่อยมากอะ แต่ที่หายากกว่ามาคือว่ายน้ำนะใครเจอว่ายน้ำเนี่ยอย่าลบโลกนะ อีเบบีอีกแล้ว โอเคใครเจอว่ายน้ำอย่านะครับ ห้ามเปลี่ยนใหม่นะว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำผู้ชม แต่ว่าถึงมันจะหายากก็จริงแต่ว่าผมมาตามหาเพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลย นะครับ ผมจะตามหานักวิ่งให้เจอ ถ้าวันนี้ไม่เจอไม่เลิกอ่ะครับ นี่ไงนักวิ่ง นี่นักวิ่งวิ่งเร็วไหมล่ะผู้ชมมันวิ่งเร็วแต่ก็ไม่เร็วเท่าม้า แต่มันก็เร็วอยู่นะเนี่ย โอ้โหต้องกดรัวๆเลย นักวิ่งกับม้าเนี่ยบอกเลยมัน นักโต้คลื่นก็ไม่มันเท่ากับ นักโต้คลื่นมันก็เร็วอยู่แหละแต่ก็ไม่เท่ากับนักวิ่งนะ คือช้ากว่านิดนึงแหละ แต่ที่เร็วสุดคือม้า นะครับนะ โอเค เฮ้ยเล่นชิวๆเลยเนี่ยนักวิ่งอะ ไดโนเสาร์ตัวไหนเขาวิ่งกันเนี่ย ไม่ผมรู้แล้วไดโนเสาร์มันวิ่งได้แต่ใครเขาจะมาวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางในการแข่งขันแบบนี้ นี่วิวข้างหลังสวยงามเป็นภูเขาไฟฟูจิเพิ่งสังเกตนะ อ่ะ กำลังดื่มด่ำกับวิวข้างหลังอยู่เลย โอเคนะครับผม เฮ้ยได้นักวิ่งอ่ะผมชอบนะนักวิ่งอ่ะ เพราะมันวิ่งเร็วดีแต่ว่า ผมขอเปลี่ยนเป็นนักว่ายน้ำเถอะขอร้อง อย่าสุ่มเจอเบบีนะอย่านะอย่านะ โอเคนักโตขึ้นก็เอาก็ได้ครับมันก็เร็วอยู่แหละ คือการเล่นเหมือนกันทุกอันเลยนะครับคือเกมหลักเรากดเพื่อกระโดดใช่ไหมอันนี้กดเพื่อกระโดดเหมือนกันมันก็เหมือนกันเลยแหละ ยกเว้นกับของนักว่ายน้ำนะครับนักว่ายน้ำเนี่ยจะแปลกจากพวกของคนอื่นนะครับคือ นักว่ายน้ำนักว่ายน้ำนักว่ายน้ำ ได้โปรดเถิดนะไม่อยากให้คลิปยาวไปกว่านี้แล้ว นักวิ่งมันจะออกมาบ่อยนิดนึงนะครับ โอเค นักว่ายน้ำจ๋า What 7 นาทีแล้วเนี่ย เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมไม่อยากให้คลิปเกิน10 นาทีนะ มันจะเป็นอะไรของเขาเนี่ย โอเค ขอนักว่ายน้ำเถอะนะ นี่ไงมาแล้วคือนักว่ายน้ำมันจะเป็น ขอที่โลกคุยก่อนได้ไหม ขอไปอมแพนเอ้ยลืมไปไม่ได้เล่นมาครับ ขอที่โลก คือนักว่ายน้ำมันจะเป็นว่ายเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมถ้าเรากดอ่ะอันอื่นมันจะกระโดดขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเรากดของนักว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะดิ่งลงดิ่งลง แล้วถ้าเราชนห่วงยางแล้วก็ตาย แล้วไดโนเสาร์คนไหนไดโนเสาร์ อุ้ยอะไรเนี่ย แล้วไดโนเสาร์ตัวไหนเขาว่ายน้ำกันเนาะผู้ชม จริงไหม ผมจะชนอะไรอย่างหนาเนี่ย คือเพื่อดิ่งลงนะแต่ผมขอ เอาเล่นเป็น ผมเจออะไรผมก็เล่นอ่ะ ผมจะลองเล่นให้ถึง300คะแนนแล้วกันนะครับผู้ชม โอเคนักวิ่งผมเล่นก็ได้นักวิ่งมันก็เร็วอยู่ จริงๆอยากได้มานะแต่เมื่อกี้ดวงดีมากตอนนั้นอะได้มา3 รอบอะ ของวันเนี้ย3 รอบติดกันอะ ไม่เคยดวงดีขนาดนี้เลยอะ โอเคนะ ทำไมผมได้น้อยจังเนี่ยมันวิ่งช้าลงหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่นะก็ยังเร็วอยู่ โอเคครับผม ผม จะทำให้ได้นะครับผม บอกเลยนี่เป็นเกมหัวร้อนนะครับเป็นเกมฆ่าเวลาที่หัวร้อนมาก นี่ภูเขาไฟฟูจิข้างหลังก็สวยนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นตามใครที่แบบไม่ได้เล่นก็ดูคลิปผมได้จะได้ดูภูเขาไฟฟูจิแบบสวยๆเพราะว่าถ้าเล่นอันนี้จริงๆอ่ะก็ไม่มีเวลาได้ดู background ข้างหลังหรอก นะครับ นักวิ่งก็เท่เหมือนกันนะ นักวิ่งก็เท่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคเลิกเล่นหัวร้อน โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ อัปเดตใหม่ของ เกมไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็มันชื่อที่จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม คือบางคนอ่ะอยากจะแบบพี่ของแบบเขาเรียกว่าไงแบบไม่อยากจะแบบเล่นแบบนั้นอ๋อก็ไม่ต้องเก็บคบเพลิงไม่ต้องเก็บพลุก็ได้เอ้ยคบเพลิงเอ้ยอะไรเนี่ย คือไม่ต้องเก็บคบเพลิงก็ได้นะถ้า ชมไม่เก็บคบเพลิงเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบเนี้ยคือคุณผู้ชมก็จะสามารถ แต่คบเพลิงมันจะมาเยอะนิดนึงเหมือนแบบอยากให้เราเก็บไง <laughs> เยอะเกินไปแล้ว คือเราก็แค่ถ้าเราอยากเล่นเหมือนเดิมเราก็กระโดดข้ามคบเพลิงไปนะคะผมเพื่อที่จะกระโดดข้ามกระบองเพชรเหมือนเดิม หรือว่าถ้าเราชนมันก็จะเปลี่ยนเฮ้ยว่ายน้ำรอบที่3โอเคไปแล้ว